สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 มีนา 2566 นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวแผ่น ชุดวางเกียร์นะครับของ SCX 12 นะครับ ชุด kit สำหรับเป็นชุด kit นะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Hot Racing นะครับนี่ก็ไม่เคยรีวิวของ Hot Racing เลยเพราะว่าไม่ค่อยมีนะครับแต่นี้ไม่เจอมานะครับ ก็เลยเอามารีวิวนี่เป็น Hot Racing นี่ก็จะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับก็ ทำของแต่งต่างๆเนี่ยออกมานานมากแล้วนะครับ ออกมา ตั้งแต่รถ SCX 10 รุ่นแรกเลยก็มีของแต่งของ Hot Racing นะครับอย่างพวกชุดลงชุดเลี้ยวอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดีนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งด้านล่างนะครับด้าน นี้แต่งตัว skid plate ด้านล่างเนี่ย ของเดิมก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ของเดิมเป็นพลาสติกเขาก็ทำ ของแต่งออกมาให้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ มีข้อพิเศษก็คือจะมีตัวลูกปืนด้วยนะครับมีลูกปืน4ตัวนะครับ4ตัวเพื่อที่จะทำให้ เวลาเราวิ่งแล้วก็ ข้ามหินหรือข้ามไม้เนี่ยตัวลูกปืนนี้ก็จะช่วยให้ตัว แผ่นให้รถเราเนี่ยได้ลื่นผ่านอุปสรรคได้โดยง่ายนะครับไม่ติดค้างอยู่บนหินหรือบนโขดหรือว่าโดนขอนไม้นะครับเพราะว่ามันมีลูกปืนช่วยอยู่นะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็มี เขาก็ยิงเลเซอร์นะครับเป็นรูปหัวกะโหลกครับแล้วก็ HR นะครับนี่ก็คือวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ความกว้างของมันก็คือจากเนี้ยสุดนี่ถึงนี่ก็คือ3นิ้วนะครับแล้วก็เขาระบุว่าที่สำคัญก็คือใช้กับรุ่น SCX 12 นะครับ ก็ แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะเอาไปใช้กับรุ่นอื่นเนี่ยก็ต้องดูว่าความกว้างของแชสซีเนี่ยก็ประมาณ3นิ้วนะครับ3นิ้วถ้าเกิดว่ามีแชสซีที่กว้างประมาณ3นิ้วเนี่ยก็ สามารถที่จะเอา ไปใส่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องรูต่างๆเนี่ยนี้เพราะว่ารูแต่ละข้างเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4รูนะครับฝั่งหนึ่งก็มี4รูฝั่งหนึ่งก็มี4รูก็อาจจะไป modify เจาะเพิ่มที่ตัวแชสซีได้นะครับ ก็จะทำให้มัน เวลา ขับไปบนพื้นที่ที่มันมีหินหรือมีอะไรที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะลื่นปื๊ดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีลูกปืนช่วยนั่นเองของเดิมก็เป็นพลาสติกนะครับ ของใหม่นี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็แต่งให้สวยเพิ่มขึ้น แล้วก็มีลูกปืนช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้โดยง่ายดายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Hot Racing ของอเมริกา ราคา 1,600 บาทนะครับ SCXT133K01 นะครับ ก็เป็นอลูมิเนียม Bearing Skid Plate Speed Transmission SCX2 นะครับ Hot Racing นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็Shopee นะครับ 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ตอนนี้ก็วันนี้เนี่ยก็เพิ่งแปล ตัวกติกาของซอก้าได้ไป ของคลาสหนึ่งเนี่ยก็เกือบเสร็จแล้วครับ มีบางข้อที่สงสัยเนี่ยผมก็เขียนไปถามอยู่ใน Facebook เขานะครับว่า มันเป็นยังไง เพราะว่ายังสงสัยนะจะได้ เอามาลงในกติกาให้มันครบถ้วนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทีอีกให้ทราบอีกทีนะครับ ว่ากฎกติกาในปีนี้เนี่ยมันจะเป็น แบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ยากครับ โดยปกติเนี่ยพวกกติกาของซอก้าเนี่ยเขาก็จะทำมาสำหรับ ป้องกันการสับสนนะครับว่ารุ่นไหนลงแบบไหนยังไงบ้าง แล้วก็อย่างฝรั่งเนี่ยคือกติกาเนี่ยมันออกมาสำหรับทั่วโลกนะครับฝรั่งก็ชอบ modify รถนะครับเขาก็ทำออกมา เอาไว้ว่าเวลาใครจะ modify เนี่ยก็ให้ modify อยู่ภายในกรอบนี้นะครับแต่สำหรับว่าของคนไทยที่เราเล่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดแต่ง body หรือว่าไม่ได้ สร้าง body ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่น body เดิมๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดิมๆสเปคเดิมเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็ เขาก็เขียนกฎต่างๆนะค่อนข้างละเอียดนะสำหรับ ป้องกัน แล้วก็กำหนดสเปคของรถที่จะลง ในแต่ละคลาสเนี่ยให้มันค่อนข้าง เคลียร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ